สวัสดีค่ะ มาพบกับ Fusion ค่ะ กับ BI Data ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันในส่วนของ Microsoft Fabric ค่ะ เอ๊ะเรามีอะไรใหม่บ้างนะบน Microsoft Fabric และวันนี้ฟีเจอร์จะมีอะไรนะหลายคนก็เห็น topic กันไปแล้วนะคะ ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง Time Intelligence ค่ะ ชื่อมันก็ Intelligent แล้วนะคะ ดูสิคะว่ามันจะ Intelligent ขนาดไหนค่ะ วันนี้น้องสวรัตน์ค่ะ จะมานำเสนอนะคะว่าสำหรับ Time Intelligence บน Fabric จะเป็นยังไง น่าสนใจขนาดไหน และทำกันแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามกันได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่าเกี่ยวกับตัว Power BI Time Intelligence ค่ะ บนตัว Microsoft Fabric เนาะ ซึ่ง <clears throat> โดยปกติแล้วอะค่ะ ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับการที่เขียนตัว DAX หรือเขียนตัว Measure ในตัวPower BI Report เนาะ เพื่อที่จะออก Dashboard ประมาณนั้น ซึ่งทีเนี้ยค่ะ เวลาที่เราเขียน Measure ใช่ไหม เราอะก็จะเขียนเป็นMeasure 1 ต่อ 1 ไปเรื่อยๆเนาะ แต่พอเป็นตัว Time Intelligence เนี่ย เราสามารถที่จะ เลือก field ในการนำมา calculate เช่น เราสามารถที่จะ นำ field มา calculate ตัว YTD เนี่ยได้ โดยการที่เราอะเขียนสูตร YTD อะแค่สูตรเดียว แต่เราอะ เอา field อะลากเข้ามาวาง แล้วค่าก็จะออกเลย แทนที่เราจะ ไปเขียนตัว YTD อะทั้ง 10 field อะ เราสามารถเขียนสูตร YTD สูตรเดียว แล้วก็นำ field อะลากเข้ามาใส่เนาะ ก็เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ จากการอธิบายตัวข้อมูลที่เรานำเข้ามาก่อนค่ะ ก็คือตัวข้อมูลของเราก็จะประกอบไปด้วย fact ที่เป็น order นะคะ ก็คือจะมี ข้อมูลเกี่ยวกับเซลล์ ข้อมูล order ของเซลล์ต่างๆนะคะ ก็คือจะมีตั้งแต่แบบinvoice number ไปจนถึงID ของลูกค้าต่างๆค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ก็คือจะเป็น dimension ต่างๆค่ะ ก็จะมี dimension ที่เป็น distributor ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเกี่ยวกับตัว category ค่ะ subcategory แล้วก็เป็น type ค่ะ ก็พอเราได้ข้อมูลที่เราต้องการจะนำมาcalculate แล้วนะคะ เราก็นำมาสร้างตัว semantic model ค่ะ แล้วก็ลากตัว relation ให้ครบเนาะ แล้วก็ทีนี้นอกจากนั้นนะคะ จะต้องมี field ที่เป็น dim date ตรงนี้ที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้นะคะ เข้ามาด้วยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการเชื่อม relation อะไรให้เรียบร้อยเนาะ ต่อไปค่ะ ตัว Time Intelligence ก็คือจะอยู่ทางขวามือตรงนี้เลยค่ะ ที่เป็นตัว calculation group ตรงนี้ค่ะ ก็คือเราทำการ สร้างตัว Time Intelligence ขึ้นมา ซึ่ง เดี๋ยวเอาสูตร MTD ก่อน โดยปกติแล้วอะ MTD อะเราก็จะเขียนเป็นแบบ select date มาเนาะ แล้วก็จะ fix field ว่าเราอะจะเอาข้อมูลจาก field ไหนมาคำนวณยกตัวอย่างเช่นตัว order เนี่ยมันก็จะมีพวก field ที่เป็น quantity อะไรแบบนี้เนาะเราก็จะเขียน fix ไปเลย แต่ทีเนี้ยพอเป็น Time Intelligence เนี่ยเราสามารถที่จะใส่ตัว field ที่เราต้องการจะคำนวณมันอะในตัว selected measure ก็คือเราสามารถที่จะลาก field ไหนก็ได้เข้ามาคำนวณได้เนาะแต่ว่าตัว field นั้นน่ะมันจะต้อง aggregate มาแล้ว เช่นตัว quantity ที่สร้างไว้ เราจะต้องaggregate เขาเข้ามาเป็น 1 measure ก่อนยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะดู summary ของตัว quantity เนาะแล้วก็สร้าง measure ที่เป็น sum ตัว quantity มาก่อน หรือเป็น field page amount หรือว่าเป็น field unit price เราก็จะสามารถโอเคเขียนสูตรที่เราอยากจะเอามาคำนวณต่อตามต้องการแล้วแต่ข้อมูลของทางลูกค้าเนาะจากนั้นค่ะเราก็มาเขียนสูตรที่เราจะเป็นสูตรตั้งต้นเนาะเช่นเราอยากจะดู MTD อยากดู QTD อยากดู YTD ค่ะแล้วก็เขียนตัว Time Intelligence มาตามรูปเลย แล้วก็จากนั้นหรือเราสามารถที่จะทำ quarter over quarter month over month แล้วก็ year over year ค่ะ ได้แบบสูตรสั้นๆ ง่ายๆ แบบนี้เลยเนาะ ซึ่งวิธีการนำไปใช้ค่ะ ก็เราก็ลากเขาออกมาออก report ในตัว Microsoft Fabric เนาะ จากนั้นค่ะ ก็คือเดี๋ยวลากตารางออกมาให้ดูก่อน ตรงนี้เราสามารถที่จะลากตัว Time Intelligence ของเราอะค่ะ เข้ามาตรงตารางได้เลย จากนั้นเราจะมาเลือก <clears throat> ตัว field ที่เราต้องการที่จะนำมา calculate อย่างเช่น เราเตรียมไว้ 3 ตัวเนาะ จะเป็น summary ของ quantity summary ของ page amount แล้วก็ summary ของ unit price ค่ะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลอะขึ้นมาแบบรวดเร็วเลยทันใจ เดี๋ยวตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมนะ โอเค ก็คือตัวTime Intelligence ของเราอะค่ะ พอลากมาปุ๊บอะ เราก็จะเห็นเลยว่า โอเค ถ้าเราตอนเนี้ยเรากรองปี 2023 เดือน October ไว้เนาะ ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปตามตัว Time Intelligence ที่เราอะเตรียมเป็น calculation ไว้ หรือยกตัวอย่างเช่นเราลองเลือกปี 22 เดือนเมษ 22 เดือนเมษเงี้ย ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปตามตัว Time Intelligence ที่เราต้องการค่ะ หรือจริงๆแล้วเราสามารถที่จะ กรองตัว Time Intelligence ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราไม่อยากจะเห็นมันทั้งหมดเนาะ เราอยากจะเห็นแค่YTD เนี่ย เราก็จะสามารถกรองตรงนี้ได้เลย ซึ่งเราสามารถที่จะปรับแต่งตัวแดชบอร์ดของเราค่ะ ให้ตรงตามความต้องการของเราได้ง่ายขึ้นเนาะ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ค่ะ คืออันนี้ข้อมูลมันนิดเดียวเนาะ มันก็จะอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างของความเร็วความช้ามากนัก แต่ว่าถ้าข้อมูลขนาดใหญ่มากๆเนี่ย ถ้าใช้ตัว Time Intelligence เนี่ย ก็คือจะง่ายสะดวก แล้วก็รวดเร็วกว่าค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ว้าว เป็นไงคะ สะดวกรวดเร็วง่ายมากเลยนะคะ จากเดิมที่เราต้องเขียนสูตรกันยุบยับมากมาย รวมถึงการเขียน DAX แต่ละครั้งเนี่ย performance ทั้ง export ของเรา แล้วก็ performance ของตัว report ก็ถูก consume ไปเยอะด้วย ทีนี้เรามีฟังก์ชันสำเร็จรูปแบบนี้แล้ว ลองไปใช้กันดูนะคะว่า Time Intelligence บน Fabric หรือบน Power BI ตัวนี้ช่วยได้ยังไงบ้างค่ะ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และถ้ามีฟีเจอร์อื่นๆ อันไหนดีๆ เจ๋งๆ แล้วก็น่าสนใจจะมานำเสนอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ กับ Fusion Solution ค่ะ วันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ